Hello everybody วันนี้มากับคุณยายที่กำลังตำโปรงเปรงโปรงเปรงแน่นอนว่าวันนี้นำเสนอเมนู แกงอ่อม แกงหวายค่ะ เยอะจังวะ วิธีทำก็ง่ายง่าย คุณยายเนี่ยก็จะเอาพริกกับข้าวเบือนะคะ มาตำตำตำแล้วก็ใส่ใบยะนางลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่หวายที่คุณยายต้มไว้ลงไปในหม้อเลยค่ะ แล้วก็นำไปค้างไฟเลยก้า ในระหว่างที่รอนะคะ คุณยายก็จะทำการไปสายข้าวเลยค่ะ เพราะในขณะนั้นข้าวก็สุกพอดีเลยจ้า พอสายข้าวเสร็จแล้วหม้อก็เดือดพอดี คุณยายก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็ผงชูนิดนึงแบบนิดโคตรๆพอหม้อเดือดอีกรอบ คุณยายก็จะทำการซิมรสจ้า พอรับรองว่าโอเคแล้ว คุณยายก็จะใส่บวบผักสะแงะแล้วก็ใบแมงลักค่ะ ปะให้ผักฉุจักหน่อย ก็โอเคแล้วจ้า ตัดภาพมาที่เชฟคุณแม่ คุณแม่นะคะก็จะเอาบวบที่ได้จากแกงวายเมื่อตะกี้นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แถมมีกุ้งด้วยนิดนึง อ๋อ ลืมบอกเลยว่า เมนูที่คุณแม่จะนำเสนอในวันนี้ ก็คือผัดบวบใส่ไข่ใส่กุ้งค่ะ ขั้นตอนแรกคุณแม่ก็จะนำกระเทียมลงไปเจียวให้มันสุกค่ะ พอสุกแล้วเนี่ย คุณแม่ก็จะไข่ใส่ เอ้ย ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาจ้า อ๋ออ๋ออย่าลืมใส่บวบด้วยเด้อ พอเปิดฝามาเนี่ย บวบก็สุกเรียบร้อย คุณแม่ก็จะทำการใส่กุ้งลงไปแล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยผงปรุงรสนิดหนึ่งแล้วก็น้ำตาลจ้านิดหนึ่งด้วยเด้อ ชิมรสเป็นที่น่าพอใจแล้ว กุ้งก็สุกพอดี เราก็จะทำการตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
ทุกคนมาดูสุพิชาจะกินผักเอ้าต้องแบ่งด้วยเหรอ อร่อย
ดูจากหน้าก็รู้แล้วปะว่าอร่อยมาก แต่ว่าเรื่องผักนี่ขอบายนะคะ คุณแม่ชอบพูดว่าตอนเด็กๆอ่ะทำผักให้กินบ่อยมาก แต่ไม่รู้ว่าทำไมตอนโตไม่ชอบกิน อันนี้ก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันค่ะ เอ๊ะ หรือว่ากินผักมาแต่น้อย โตมาก็เลยไม่อยาก อันนี้น่าจะถูกนะคะ <laughs> กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะทุกคน บายบาย